ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การ plot นะครับ ตัวโปรแกรม Autocad นะครับคือตัวโปรแกรมตัวโปรแกรมเขียนแบบตัวนี้นะครับ ที่เรานิยมใช้ในงานเขียนแบบนะครับ การพอตออกมาให้มันเป็นไฟล์ Pdf นะครับ ไฟล์ Pdf โดยปกติเราจะพอตใส่กระดาษ พอตก็เหมือนกับการปริ้นเอาออกมานั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างแบบงานอยู่ที่เขียนไว้ เดี๋ยวจะทำการ พอตให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟล์งานนะครับขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะ อ่าตัวนี้เป็นไฟล์งานนะ ส่วนการ อันนี้เป็น layout หนึ่งที่เราจัดไว้เพื่อจะทำการพอตนะครับ ผมจัดเรียงแล้วก็จัดขนาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะจัดเพิ่มเติมเราก็มาคลิกตรงนี้ได้นะครับ ตรง paper ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัว paper คลิกหนึ่งที จะเป็นการย่อขยายชิ้นงานอย่างนี้นะครับ คลิกอีกหนึ่งทีตรง มันจะเปลี่ยนเป็นโมเดล เราคลิกอีกหนึ่งทีปุ๊บกลายเป็น paper ตรงนี้ก็คือการย่อขยายทั้งหมดตรงนี้นะครับ การพอร์ตเป็น Pdf ก็ง่ายๆนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือนะ เวลาเราจะกดโอเคนะครับ ถ้ามันขึ้นมา ให้คลิกขวาตรงนี้นะ เวลาจะส่งไฟล์เนี่ย ไปให้เพื่อนหรือให้ คนที่ทำงานร่วมกับเราดู บางเครื่องเขาอาจจะส่งไปในโทรศัพท์เขาเนี่ยอาจจะ ไม่มีตัวโปรแกรม Autocad ติดตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ทำการพอร์ตหรือเซฟเป็น Pdf เพื่อจะส่งไฟล์ Pdf ไปให้เขาดู นะเขาสามารถดูได้นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ เราคลิกขวานะ ตรง Layout ที่เราตั้งไว้คลิกขวาแล้วมากดตรง Plot นะครับ ตรงนี้ ทีมันอาจจะขึ้นมาว่า Pdf this plotter config cannot นะ ให้เรากดตกลงไปเลยนะครับปึ๊บบางเครื่องจะขึ้น บางเครื่องอาจจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างตรงนี้มา ให้เรามาเลือกตรง name ตรงนี้นะครับ print plotter นะ ก็คือเลือกเครื่อง print นั่นแหละ พูดง่ายๆนะ ปึ๊บ หาตรงที่เขียนว่า Microsoft Print to Pdf ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เลื่อนหา มาเจอแล้ว ให้คลิกปุ๊บ <coughs> ตรงนี้นะครับ ส่วนการตั้งค่ากระดาษหรือการตั้ง Page Manager นั้น หลายคนคงเชื่อว่าทุกคนคงทำเป็นแล้วแหละนะ ยังไงสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายให้ฟังอีกก็ได้นะครับ ถ้าใครเข้า ถ้าใครยังไม่ทราบการตั้ง Page Manager นะครับ ก็คือการตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนปริ้นนะครับ ตัวนี้ผมตั้งค่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ เลือกแค่นี้แหละครับ แล้วก็กดโอเคนะครับปึ๊บ ตัวโปรแกรมก็จะขึ้นมาถามเราว่าคุณจะเซฟไว้ในตรงไหนนะ ตัวนี้ พี ซี ของคุณ เราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ตัวนี้ผมเลือกเซฟใน Desktop แล้วกัน แล้วก็ต้องเขียนชื่อตรงนี้ด้วยนะครับ เขียนว่า u u ไง n g a i e sport แล้วกัน <laughs> จะสังเกตไฟล์ตรงนี้เขาเรียกว่าชนิดของไฟล์มันจะเป็นไฟล์ Pdf นะครับ อ่าเรากดเซฟไปนะครับ พิมพ์ชื่อเสร็จ เลือกที่จะเซฟ เซฟไป มันก็จะเซฟ ปุ๊บ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลองพับตัวโปรแกรมลงนะ ย่อตัว หาไฟล์ตัวนี้ที่ Desktop u ไง e-sport ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปคลิกดูนะครับ มันก็จะกลายเป็นไฟล์ Pdf นะครับ เนี่ยง่ายๆ เราสามารถส่งให้เพื่อน ที่ทำงานให้ใครดูก็ได้ที่เขาไม่มีตัว ในคอมหรือในโทรศัพท์ที่เขาไม่มี ตัวโปรแกรม Autocad ก็สามารถดู แบบงานได้นะครับ อันนี้จะสะดวกมาก เดี๋ยวผมย่อลงก่อน เอ๊บ ตรงนี้ rotate ไปตัวนี้ผมใช้ตัว ตัวอ่าน Pdf นะครับ ธรรมดานะ ตัวโปรแกรมฟรีนะครับ ก็ได้แล้วเราสามารถได้เป็นไฟล์ Pdf ออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการพอร์ตเป็น Pdf นะ ท่านใดสงสัย ประการใดก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Yuri U Channel ด้วยนะครับผม ก็เพิ่งกลับมาทำนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้สวัสดีครับผม